สวัสดีครับท่านผู้ชมดูดิโอท่าทรายทักผมมาเว้ยคือแบบผมไม่ได้คุยกันเลยนะตั้งแต่แบบว่ามันบีตังผมอะ แล้ววันนี้มันทักมาเว้ยคือมันมาท้า1-1แน่นอนอยู่แล้วนะ เดี๋ยวดูดิว่ามันจะพิมพ์ว่าอะไรนะ เฮ้ยมันบอกว่ามากูพร้อมเคลียร์หนี้เก่าแล้วไอ้โง่เฮ้ยแม่งก็ใจอยู่เนี่ยมันใจอยู่นะ เดี๋ยวผมส่งพร้อมเพย์มันโอนมานะ โอเคเฮ้ยมันใจอยู่นะมันใจอยู่นะคือมันอยากเล่นกับผมไว้อย่าง1-1อะเดี๋ยวรอดูนะว่ามันจะโอนจริงเปล่า นานนิดนึงอะ สรุปมันก็โอนจริงนี่หว่านะโอ้โหไอ้ท่าตายมันก็ของแท้อยู่นี่หว่าเอาจริงๆอะถึงมันจะบิดไปแต่ก็กลับมาชดใช้อยู่นี่หว่าเดี๋ยวผมต่อไปนะโอเคมึงจะ1-1กูไหม เฮ้ยมันพิมพ์มาว่ามึงก็มาว่ะวันนี้กูขอแก้ลูกละพันโอ้โห ลูกละพันแบบว่ามันไม่ไหวนะวันนี้ผมจะเอา Arsenal ไปสู้กับมันนะคือไม่ไหวว่ะ มึงไหวไหมไอ้โง่ผมไม่ไหวว่ะจริงๆอ่ะผมบอกแล้วไม่เดิมพันนะ เอาเปล่า โอเคแล้วผมไม่ไหวนะผมจะเอา Arsenal ไปสู้กับมันนะโอ้โหมันบอกผมจนเลื่อเลย <laughs> เลื่อเลยท่าตายนะ โอเคนะเดี๋ยวผมบอกมันว่าเข้าดิสนะ โอเคโอเคเฮ้ยมันบอกว่าอะไรไม่อยากให้เด็กเสียเงินวันนี้โคตรมึนนะ <laughs> ได้ปะ ฮัลโหลครับคุณโอ๊ต
ฮัลโหลครับผม
คือไม่ได้คุยด้วยกันนานเลยนะตั้งแต่บีตังผมรอบนั้นน่ะ
เขาไม่ได้เรียกว่าบิดครับเขาเรียกว่าหนีไปตั้งหลัก
เออ อ๋อแต่คุณก็รู้ผู้ชายนะคุณก็ยังแบบว่าโอนคืนอยู่นะ
อ่ะแน่นอนครับผม
โอเค
วันนี้คุณมีอะไรหรือเปล่าเนี่ย
ก็ วันเนี้ยผมมีแบบว่านักเตะใหม่ไม่ใช่นักเตะหรอกแบบทั้งแพ็คเลยทั้งสโมสรน่ะมิเกลอาร์เตต้าเด
อ่า อ่า
Arsenal น่ะ
อ่า
คือผมจะมาท้าคุณไงผมจะมาท้าคุณแบบไม่กินตังค์เพราะว่าเป็น
ผมก็มีอ่ะ
full Arsenal นะ
อ่ะได้
คือ full Arsenal ใส่กันนะคุณจะไหวหรือเปล่าคุณมีเปล่าฮะ
โอ้ผมมีของผมโหดมากอ่ะแชมป์ไร้พ่ายอ่ะของคุณ
แชมป์ไรพ่ายนี่ไง
เออของ
โอ้โหกูอยากเจอเลยถ้างั้นอ่ะงั้นเข้ามาเลยนะงั้นเข้ามาเลย
ผมเนี่ยเวอร์ชันไร้พ่ายเข้ามาแล้วเนี่ย
โอเค ได้มา กูขอลั่นหน่อยว่าไม่ได้คุยกันนานไม่ได้เจอกันนานอย่างเงี้ย
มันกดเลย
มา เกือบอาทิตย์อะไม่ได้เจอท่าตายกูขออนุญาตใส่นะกับมิเกลอาร์เตต้า
อ่ะมาว่ะ
กูมาแน่แต่
อาร์เตต้ายามา500อ่ะ
สอง boost code อ่ะคือเราไปใส่ท่าทรายอีกอ่ะให้มันรู้ไปเลยอาร์เตต้าแต่นักเตะในแพ็คก็อาจจะแบบเหลือติ้งตองนิดนึง ทนหน่อยอ่ะ
โอ้โห มันไม่มีตัวเอ๋อหรอกครับ
เอาผมพูดจริงไหม
Arsenal นะเวอร์ชันไร้พ่ายของผมมันไม่มีใครเอ๋อหรอกนะ
ใช่เหรอ
ใช่ซาก้าผมมีบิสเคลเลอร์นะทุกคน
ไหนดูดิโอ้โหซาก้าเดอะบิสเกตรูดอะนะ
มัน
เลือเลยโลซิกี้เอเซฟล็อกเกอร์อ่ะโอ้โห
แน่นอน
ขออนุญาตลั่นนะผม Arsenal นะ ปืนใหญ่เดอะกันเนอร์
ปืนใหญ่ไฟไฟเนียงหรือเปล่า
ไม่ใช่ครับผม
อันนี้ปืนใหญ่ไฟอะไรครับเนี่ย
ปืนใหญ่ไฟเย็นนะผม
โอเคครับ
เย้
งั้นมาเลยดีกว่า
ก็ระดับที่2ของพรีเมียร์ลีกอะ แต่ มา เดแคน
มาวะ
โรแบร์ต
มีอะไรอ่ะ นี่
มาเว้ยไม่ได้เจอนานท่าซ้ายขออนุญาตใส่หน่อยเว้ย
Arsenal ผมแม่งเหนือชั้นจัด
ครับ ใช่เหรอ
ใช่ผมตั้งแต่ผมเล่นมาไม่รู้ไม่มีทีมไหนเหนือชั้นเท่าทีมนี้แล้วตอนเนี้ย
<laughs> มันจักรจี้อ่ะคนพูดอ่ะมันติ๊งตองอ่ะท่าซ้ายเนี่ยเจอระบบดาวนี่จูเนียร์กูหน่อยปะ
มึงก็มาว่ะ
ครับ นี่อ่ะ ทีเชนโก แอนมาติเนลลี่เอโดริกาด ดับเบิลทัชโอ้โหแม่งอย่างกระจอกอ่ะ
อะไรอ่ะ ทัดไหนเนี่ย โอ้ยแทงถึงทีเดียวเลย
ดิคาโดโอ้โห
นี่เขาดูโกเลสมาเปล่า
โอ้โหไม่ชมแม่งโคตรกระจอกอ่ะ Arsenal อ่ะ
แม่งของแท้
เลื่อเลย
บูกโยซาก้า
แม่งเอ้ย
บิสเกอร์เลอร์ บิสกิตเลอร์
เลื่อว่ะ แล้วซีแมนแม่งก็ไม่เซฟเลยเหรอวะ
นี่ดิไปไหนได้อะ
เอาหน่อยไปมิเกลอาร์เตต้าเดี๋ยว Arsenal น่ะ มา เวลซาก้ากูก็มี
จะมาวะเนี่ยผ่านจูเลียนเทมเบอร์กูให้ได้ก่อนอะ
โอ้โหทิมเบอร์ลีน นี่อ่ะ กาเบียล
โอ้
โอ้โหรั่วเลยกาเบียลทำไมทำงั้นวะ
สวย แมน
แม่คลาสด้วยว่ะ เอ๊บ
เรียนโดกาทาโชเอ้ยไม่ใช่เรียนโดทอซา
ฮะไม่ใช่ครับผม เนี่ยกาเบียลโอ้โหรั่วเลยกาเบียล
นี่ครับผม
บุคุเย่ซาเก้นะ รั่วเลย
แม่งโคตรจี๊ด ปุ้ง
ซินเชนโก โอ้ดีแคนไลเอ้ย อะไรเฮ้ย
โอ้โห พระเจ้า
ไปแล้ว มาตากูบ้าง
เอาอะ
โรเบิร์ตปีแลต แอนด์แซดบอยเอาหน่อยเว้ย
Sad boy all the time อ่ะ
โอ้โหเฮกช็อตไม่ลั่นมันเป็นไรวะ
แฟตบอยไม่กินข้าวอะดิเศร้าก็แหละ
โอ้โห รั่วเลย โรเบิร์ตปีแลตที่เล่นบอลเป็นเมื่อวะ
มันเป็น sad boy ไงสงสัยโดนเมียทิ้งไม่ได้
โอ้
ซื้อข้าวกิน แล้วอะไรล้ำหน้าอะไรอะนะ
เอาหน่อยเอาหน่อยเอาหน่อย โซแคมเบอร์
เออมิเกลอาร์เตต้า
แอนพาทิเวียล่ะ
ดีจริงๆนะ คุณว่าไหม
ไม่ใช่ครับผม
โอ้โห คุณยังไม่เคยลองแพ็คนี้นะ
เนี่ยผมเล่นอยู่นะ โอ้ เอาหน่อยไว้นักเตะ โอ้โห
ไปเลยเอซล็อกกี้
พาติกวีโด นี่ไง
ปาติกวิลล่า
ไปละ อุ้ย
คาเฟลี่
ทำไมทำอย่างนั้นได้วะ เลือเลยตัวโนเนมโลเกตอะ
โอ้โหคุณของผมมันเป็นตัวอะไรครับคุณดูดีๆนะ
กลัวกลัวกลัว กลัวกลัวกลัวเอาเว้ยเอาหน่อยเว้ยพวก Arsenal ปืนใหญ่เอาหน่อยเว้ยเดอะกันเนอร์ เอาหน่อยเอาหน่อยเอาหน่อย
เอซล็อกกี้เปิดมากาเบรียลเจซุสกาเบรียลเจ
โอ้โหแม่งโคตรโอ้โหเอ้ย แม่งไม่ไหวเลยว่ะ Arsenal อะ แม่งเอ้ย
แพ้จัดเลยนะ Arsenal นะบอกแล้วแชมป์ผมไร้พ่ายนะคุณ ถ้วยทองอ่ะรู้ปะเนี่ย
แล้วเล่นโค้ด ไอ้นี่มาทั้งชีวิตอะ quick counter มาเล่น long ball เล่นไม่เป็นเลยว่ะ โอ้โห
เนี่ยก็เอาง่ายๆถ้าพนันกันวันนี้นะคุณโดนไปเป็นหมื่นนะเนี่ย
เลือเลยเอาไหนไว้นักเตะขอดูเอ็นเคียเทียหน่อยดิ แม่ง มาเดนิสหน่อย
เดนิสรอเปล่า
เดนิสเบิร์กแข็งครับผม
<laughs>
เดนิสรอวันจันทร์เนี่ยคุณเปิดหรือเปล่า
เปิดครับ
เปิดเลยเหรอโอ้โห
บิสกิตโลเนี่ยแต่ผมขอดูก่อนได้ไหมอ่ะพวกแพ็คนั้นอ่ะผมไม่ชัวร์เท่าไหร่อ่ะผมมีนักเตะแมนยูเยอะเกินไปอ่ะผมไม่ค่อยชอบเล่นมันเท่าไหร่
ลั่นตลอดอะ
มีแต่พวกแบบสตาร์ออก
มันมีแต่แบบว่า โลเกตอะ ครับ
กาเบรียลเจซุส
โอ้โหแม่งเอ้ยโดนสองลูกแม่งตามยากได้เล่น Arsenal อะ
โอจาน
โอ้โหอะไรวะแม่ง
เองอะเนาะโจเล่
บอลไม่เป็นใจเลยว่ะแม่งเอ้ย
เล่กรรมการแม่งนี่
รั่วเลยว่ะ เล่นอย่างยากอ่ะ
อือหือ
โอ้ เอเซฟล็อกกี้เนี่ย
พี่
ครับ
เนี่ยเรนโดทอสซา
เรนโดดาวินชีหรือเปล่า โอ้โหเกือบโดนนี่
โอ้ ย เบียเจ
ทำไมมันเล่นยากจังวะ ฮะ
ไม่รู้อ่ะ
รั่วเลยว่ะ เอาหน่อยเว้ย Arsenal
กระสอบทรายเฟเลยนี่มันนิ่มจริงๆนะ
โอ้โหดูด้วยผมเล่นอะไรเนี่ยนักเตะมันแบบไม่เล่นไม่ได้เลยแต่ละตัว
เราเล่นเหมือนกันเนี่ย Arsenal น่ะ
รั่วเลย เอาหน่อยเอาหน่อยเอาหน่อย ครับ
เฮ้ย
โอ้โห โซแคมเบล โอเคแม่งเอ้ยเกือบโดนว่ะ
โอ้โห แม่งโคตร
กูเมื่อยว่ะ
บราซิลอะเนาะ
เอาหน่อยเอาหน่อยนะเตะเอาหน่อยเว้ย ทีมก็มีคาร์ดอยู่เนี่ย
มีแน่นอน
แม่ง
กาเบรียลเจซุ
โอ้โหแม่งกูโดนยับเลยว่ะแม่งเอ้ย
ส
รั่วเลยว่ะ Arsenal ผมเล่น long ball counter ไม่เป็นนะท่านผู้ชมนะเอาจริงอ่ะ เล่น quick counter มาทั้งชีวิตไงให้มาเล่นก็ไอ้นี่อยู่อ่ะ โอ้โหดูดิ นักเตะมันไม่เอาคนเล่นเลย
กูรู้ทางมึงหมดแล้วไอ้โง่มึงจะส่งมาทางไหนมึงจะผ่านจูเลียนทิมเบอร์กูได้ยังไงวะกูไม่เข้าใจว่ะ
ครับ
อะ
เอ็ดคอสซิ่งโอ้โหโคตรมึนน่ะดูดินักเตะแม่งเล่นไม่เอากูเลยอ่ะอะไรวะ แม่งเหมาะกับทีมแม่งเหมาะกับท่าทรายจัดไอ้พวก Arsenal ไอ้พวกปืนใหญ่เนี่ย
โคตรจะบูกโยซากายึกยักยึกยักอะนะ
แม่ งคาร์ดแม่งไม่มีเลยว่ะนักเตะอ่ะ
บูกโยซากา โอ้โห
ครับ
เอแซ
เฮ้ย เคมเบล โอเคโอ้โหแม่ง้ตัวอย่างกระโปก
วู้ฮู
แม่งทำได้แค่นี้ก็สุดยอดแล้วตรงนี้ <laughs> แม่งทำได้เท่านี้ก็สุดยอดละ
สุดยอดแล้วไง
โอ้โห สุดยอดแล้ว กูบอกแล้วกูซื้อมาเนี่ยเล่นวันเดียว
นี่อ่ะอุ้ย
เอาหน่อยเอาหน่อยเอาหน่อย ครับ สวย โอ้โหแม่งเอ้ย Arsenal
เอแซ
ที่มันโหดได้ไงนะ Arsenal น่ะ
ไม่รู้ว่ามันโหดอยู่แล้ว
บอกผมทีดิ ใช่เหรอคุณเชียร์ Arsenal หรือเปล่าเนี่ย
เล่น อ้าวคุณกากหรือเปล่า
ไม่ใช่ครับผม
เฮ้ย โอ้โหชิล
โอ้โห
เลยอะนะดาวิดซีแมนไปเลยสวน สวน let's go
เอาหน่อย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  เบอร์แคมป์
มาวะ
ครับ โอ้โหเล่นมันเล่นยากจังวะ
เดี๋ยวมึงโดนกูอีกนะเนี่ย
Arsenal น่ะ
ครับ ครับ
ไปไหนโอ้โหแม่ง
โอ้โห
Arsenal ขอลูกหนึ่งยังดีไปมะบูโยซาก้า โอ้โหมึงทำอะไรอ่ะ โอ้
ไปเลย มาว่ะ โคตรจะ beautiful football
ตัดหลัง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  ไปแล้วกูขอลูกหนึ่งเว้ย
ไม่ฮะ
เฮ้ยโอ้ Animal Crosser ไม่มีเลยว่ะโอ้
งั้นเดี๋ยวผมขอบ้างนะ อุ้ย
เฮ้ย
คาราเฟลลี่วิ่งไวว่ะ
โอ้โหไม่ไหวมาท่านผู้ชมมาเนี่ย
ไม่ไหวหรอกคุณ
ไม่ไหวเลยอ่ะแพ็กนอนน่ะ
ไปฝึกมาใหม่อ่ะไม่คุณต้องไปฝึกมาใหม่คุณกระจอกอ่ะ มึงเข้าใจอะเนี่ย
นักเตะ
ฮัลโหล
มันไม่ได้ครับผมนักเตะเอาจริงอ่ะเข้าใจนะ
คุณพาร์ทไม่ คุณมือคุณมันไม่ถึง
ไม่ถึงอะไรครับเฮ้ยบ้าเปล่านักเตะมันไม่ได้ ได้แค่โค้ชอ่ะเอาจริงอ่ะผมเล่นไม่ได้เลย
มันได้ครับ
ไม่เหมาะกับผมอ่ะนักเตะพวกเนี้ย
คุณหรอคุณหรอ คุณมันยังไม่ถึงเลเวลคุณไม่ถึงไง
ไม่ใช่แนวอ่ะ
คุณต้องไปฝึกอีกนิดนึงอ่ะ
งูนะ
เอาเศร้าเหรียญเนี่ย
ผมซื้อมาเนี่ยแพ็คเดียวเอ้ยเล่นตาเดียวเนี่ยแพ็คเนี่ย ผมเอาแค่โค้ชอ่ะ
โอ้โห 30 คูณสวัสดิ์
ไม่ไหวว่ะอู้
ถ้าลูกละพันก็โดน3,000หน่อยกระจอก เข้าใจไหมเนี่ย เฮ้ย
กูไปแล้ว <laughs> เฮ้ยจอมผมไม่ไหวเลยว่ะโอ้แม่งยับเกินเว้ยโอ้โห Arsenal ผมไม่ไหวว่ะท่านผู้ชม Arsenal ไม่ไหวท่าตายแล้วถ้าเกิดกินตังก็คือโดนมันแน่นอนอ่ะผมรู้เลยว่าอาจจะไม่ไหวเพราะว่า long ball counter ผมก็ไม่ค่อยได้เล่นด้วยไม่เคยไม่ใช่แบบว่าไม่ค่อยหรอกแทบไม่ได้เล่นเลยไม่เคยเล่นเลยแบบเป็นหลายเดือนแล้วนะก็จะประมาณนี้นะครับคลิปนี้เดี๋ยวไปแก้ตัวมันรอบหน้านะก็ไม่ไหวจริงผมไปละ